356
เออ
ถืกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อมตัวนี้
ถูกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อม
ป๊าดตัว สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ วันนี้จะพามาตามตัวเลขแนวทางปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาให้ 913 ครับผม ออก 3113 เด้อพี่น้อง ออกล่างครับผมเนาะ 31 ตรงๆ เด้อพี่น้องเนาะ เอา งวดนี้ 16 กันยานี่จะเป็นตัวใด รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ กราบนมัสการครับผม
อ๋อ เจริญพร เจริญพร
เอา มาตามปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้อง เป็นจังไงบ้าง 931 บ่ปู่
โอ้ย
ฮึยังก่อ 931139 แม่นบ่ครับ
อ๋อ
ให้มางวดที่ผ่านมา เข้า 31 เข้าล่างตรงๆ แต่ว่าโค้งสุดท้ายบ่ได้ตามนี่ปู่
โค้งสุดท้ายถืกอยู่ รถเอาไปอันลงปฏิโมกข์
โอ้
ออกสามตัวเลย
หือ
ทะเบียนมัน 3659 เลย
3659
เออ
เลขออก 356
เออ
ถืกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อมตัวนี้
ถูกสามตัวพร้อม สองตัวพร้อม
ป๊าดตัว บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายปู่ มีแต่ว่า โอ้โธ่ เม็ดเดียว จอดเพิ่นว่า 319
เมื่อนั้นมั่นใจแฮง มั่นใจอยู่เด้
ครับผม
อัน ซึ่งมัก 68 มันบ่ มันเป็นเลข 8 เป็นเลข 5 จ้ะ
โอ้ ใช่ใช่ ปู่ให้สองตัวก็คือ 68 แต่ว่ามาเข้า 31 เนาะปู่เนาะ
เออ เข้า 31
โอ้ ล่างนี่ก็ ล่างก็มีในใจอยู่ 65 แต่ว่ามันออกแล้วก็เลยว่า 68 ติปู่
แม่น
โอ้
ตั้งเที่ยมันก็มาเลขลาวเลยอยู่นี่
ได้ทั้งลาว ได้ทั้งไทย ได้ทั้ง 356 ได้ทั้ง 31
แต่ว่าตัวเมื่อคืนนี่ย่านมันเลขใหญ่อยู่
หือ
ตัวเมื่อคืนนี่
ฝันแล้วบ่ปู่ นิมิตแล้วบ่
นิมิตแล้ว
เอาต่อ
เมื่อคืนนี่อีกนี่
ต่องวดมาแล้วครับผม สำหรับปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้อง ว่าจังไหนปู่นิมิตจังไหนนิมิตจังไหนเนี่ย
นิมิตเห็นนั่น ผู้หญิงยกป้ายขึ้นให้มึงแล้ว
โอ้โธ่ ฮะ
เขาเจ้ายกป้ายขึ้นให้มึง
แม่ตะเคียนคือเก่าว่าปู่หรือว่าจังไหนคือไผมาทางไหนอีก
แม่นแม่นอะไรเขียน
โอ้แต่ว่าเขาพรรษามาเนี่ยบ่ทันได้หลุดจักงวดได้เลยปู่
บ่บ่
อ๋อเอาพี่น้องใครยังไม่ตามใครยังไม่เห็นคลิปนี้ ปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้องเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ งวดนี้ลองลุ้นลองเบิ่งปู่เพิ่น
ให้ เพิ่นสับไปสับมาเนี่ยเด้อ
เพราะว่าเลขออกสามตัวว่าหันติปู่ โอ้ให้ไปกลับด้วย โอ้
เอา เดียวหางเดียวเลยเนาะ
เขามาให้จังไหนสันปู่
สุดท้ายเจ้าก็ดีชม
ก็จะตามให้โค้งสุดท้ายอยู่ โค้งสุดท้ายก็จะตามให้เหมือนเดิม <laughs> จะได้สามตัวเด้อปู่
ได้จะได้
นิมิตจังไหนปู่ว่ามาก่อนดูว่านิมิตจังไหนให้เอฟซีไปพิจารณาใส่สมองจังหน่อยดู หาเพิ่นเอาไปแปล
เอา 380
หือ
380
ปะโทสามตัวเลย
เออ 380 บาดนี้ข้างล่าง มันสิตัดสินใจผิดบ่เนาะข้างล่างนี่เนาะ
อ้าวมันเป็นจังไดปู่ที่ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาบ่
เออ เอา 62 ไป
ฮะ
ข้างล่าง แต่ก็อวยหัวเลข 6 เป็นเลข 9 แน่ล่ะ
โอ้ อันนี้ว่าที่ว่าจะเอาตัวไหนดีแท้
เออ มันเห็นช้างอะนะ ช้างแบบเขามาให้คนลอดท้องอะ บัดนี้เขาเขียนไว้ก้นมันน่ะนะ 62 อะ
โอ้ ตัวที่ปู่เห็นชัดๆ ก็คือ 62
เออ
อยู่ก้นช้าง
อยู่ก้นช้าง เออ กับมือหนึ่งก็เห็นอยู่ใต้ก้นช้าง
ฮะ
ใต้ก้นช้างมือหนึ่งอะ
เอ้า ไปเห็นอีหยังปู่ที่เห็นอยู่ก้นช้าง
อันแบบว่าเขาเจ้าเขียนไว้แบบว่าสร้าง พ.ศ. เท่านั้นเท่านี้นะ เขียนไว้อยู่ก้นช้างนั่นเป็นปูนน่ะนะ ปูนซีเมนต์แบบเฮา
โอ
แบบเจ้าเฮ็ด้ จังสมมุติว่าเจ้าเทพื้นห้องน้ำแม่นบ่
อ่ะครับผม
เจ้าสิเขียนว่าพ.ศ.เท่านั้นเท่านี้แม่นบ่เจ้าสิเขียนไว้
เฮ็ดเป็นที่ระลึกไว้
เออวันที่เท่านั้นเท่านี้นี่มันเห็นแต่62แหม
โอ้ปู่เห็นอยู่62อยู่สาง
เอออยู่ก้นสาง
อยู่ก้นสาง
เออ
อยู่ก้นบ่อละพี่น้อง
เออก้นบ่อละ
เขาเจ้าเขียนไว้
แต่ว่า3ตัวเมื่อคืนนี่บัก380
โอ้62นี่ ได้ต่องวด แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนได้3ตัวเลย
ไอ้ตอง เออ
โอ้โธ่
คืนนี่เห็น3ตัวเลย
มันจะจบข้าวแล้วเด้อปู
จบข่าวแล้ว
เนาะคาดว่าจะสั่นเนาะ
อืม
380ก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะปูเนาะ
เออกับ62
6292
เออ
แต่ว่าเห็น
เอาเท่านั้นละเอามันจังๆเลย
ชัดๆก็คือ62
ตัวนี้ก็เห็นขาบุก380นี่
โอ้380ก็คักเลย
เออ
โอ้
เขา ยกใช้ป้ายได้แต่ว่าก็อย่าลืมมัน830นั่นเนี่ยล่ะมันกลับไปกลับมา
สลับกันเนาะปูเนาะ
เออ
เอาตัดได้ก็80 38พี่น้อง แล้วก็30
อืม
ค่าจับ2ตัว เนาะแต่ว่าก็
เนี่ย
ปูบอกว่าให้สลับ เนาะ ให้สลับด้วย
มัน เลขมันเข่าอยู่เด้ เออ มันจะเข่าทั้งเล่านะ
380ให้ถ้าให้กลับให้083สิบ่ปู
830
โอ้830
เออ
ให้กลับอย่างนี้
ครับ แต่ว่าเขาออก38ก็สิได้อยู่ตัว038ก็ได้ มันอยู่ใน3ตัวนี้แม่นบ่
ครับผม3ตัวก็ให้สลับเอา
สลับเอา
โอ้โถ ตัวนี้
ยองมันอยู่นี่ล่ะ
สิย่องได้บ่ปู
เออเพิ่นเคยให้เด้อยู่นี่ เจ้าแม่ เนี่ย เพิ่นก็ คือว่าเพิ่นศรัทธาเจ้าแม่มันเพิ่นเขียน แกงข้าวให้กินคือมื้อเด้ แกงใส่จานใส่หยังไปถวาย เพิ่นก็มีศรัทธาคือความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปูเนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นก็ได้อีหลีเลยล่ะศรัทธาคือความเชื่อ
เขาเจ้าเพิ่นได้โชคได้หมานทุกงวดพร้อม
ได้เงินซื้อที่ดอกที่ดินที่วัดมื้อนี้
โอ้ จนได้ซื้อที่เพิ่มซื้อที่ซื้อทางติปู
โอ้สร้างตลอกศาลาสร้างมีแต่เงินเจ้าแม่นแล้ว
โอ้ต้องมีจังสี่เนาะปูเนาะจังสิได้สร้าง
มีเป็นเศรษฐีย้อนก็หลายอยู่
โอ้จังสิได้สร้างได้เร็วได้สำเร็จไวเนาะปูเนาะ ต้องมีปัจจัยตัวนี้เนาะ
คือว่าข่อยสร้างซ้ำนี่ก็พอแล้วบ่สร้างอีกหรอก มีเงิน ซ้ำนี่ก็พอแล้วอยู่แบบสมถะอยู่แบบ
อยู่แบบพอใจแล้วแม่นบ่ปู
ปกติทั้งหมด
บ่
อันนั้นแหละมันยุ่งมันยาก
เอาอะไรมากมาย โอ้
ซ้ำนี่ก็พอแล้ว พอได้โปรดญาติโปรดโยม
โอ้ครับผม
ผู้ใดพ่อให้เพิ่นได้ทำบุญ
เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งปู สามตัว
เอา380
เอา38
แต่ว่าอัน ว่าพื้นใจข่อยก็มักที่แล้วบัก830เด้
โอ้ตัวกลับติปู
คันมันก็วงกลมมันเท่าไหร่
830นี่ตัวมักเลย
มักเลยมันเถอะ
โอ้
มันมักตลบหลังแม่ลางเทื่อมันเล่นบ่กลับแม่
เอา
โอเคโอเค
เอาขอบ
ได้เวลาพอดี
ครับผม เอาขอบคุณปูครับผม
รวย สุข เป็นแนวทางเอาไปฝันมึงฝันดีน้ำยองเลย
เอา ครับผม
เจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุครับผม จะสรุปให้ครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู่ธุดงค์ริมโขงครับผม830เนาะโตมักโตเด่นโตฟันแต่ว่าปูได้มา380ครับ เนาะสองตัว62ครับ เอา ขอให้โชคๆหวานๆล่ำๆเรื่อยๆพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะว่าปูเขามาหลายงวดติดแล้ว งวดนี้ จะเป็นยังไงจะสามตัวแตกอีกบ่ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ